มันรู้ดีว่าเรา เทคโนโลยีก็ไปกันถึงไหนแล้วก็วิวัฒนาการก็พัฒนาไปถึงไหนแล้วแกเว้ย มึงได้โบอยู่ ยอมรับนะ ไอ้ก้อยก็เหมือนนั้น แต่ว่ากูไม่โทษเด็กกูโทษคนเต้า เพราะคนเต้ามันทำตัวอย่างให้เด็กแลอยู่คนเต้า มันทำให้เห็นอยู่เด็กแต่ว่ามันเอาตัวอย่างจากคนเต้า คนเต้าบ้านเราเปรตอยู่คนหนึ่งเด็กกันกูไม่ตื้อ เพราะเด็กทำไรก็มันไม่น่าเกลียด น่าไปว่าก็จะว่าแก้ว ปันปลื้อแล้ว เบาท้องกันจะเจียวว่าแกมากมากเอง มึงปันปลื้อแล้วแกออกมาปกป้องไอ้ตองอยู่แล้วถ้าปอกกูแรงไอ้ตองไอ้ก้อยตกปกป้อง แล้วว่าน้องเมียกูล่ะ ไอ้ก้อยนี่นะน้องเมียมึงเออ ฮันว่ากูได้กับน้องสาวมัน กูได้กับพี่สาวมัน อ๋อนี่มึงได้กับพี่สาวไอ้ก้อย จริงไอ้ก้อย ไอ้ต้องเป็นปีเคยมึงเห็นว่าได้กับพี่สาวมึง จริงไหมเออ ได้กันบ่ได้นานแล้ว ป่ะ แล้วไปแรงไปก้าวด้วยไม่ใช่ปักไปแล้วนะกูยกให้เองนี่ มึงนี่ยกพี่สาวให้ตองเออ อายุเท่าใดแล้วพี่สาวมึง สิบอก พี่สาวมึงอายุสิบอก เย่ยกให้ตองเออโอ้ แต่จึงไอ้ตองปีนี้อายุเท่าใด กูไม่รู้ว่าระหว่างเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนั่นตัวไหนอยู่หน้าอยู่หลัง แต่อายุมันเป็นเพียงตัวเลขแกวะ นะกูนับเอาเที่ยว20หรอกแต่เรื่องนู้นรุงกำรุงกำรอที่จำกันเด้อ บ้า ร้อยพอ น้องเจ้ามึงไงปีเจ้ามึงอายุที่บอกเดี๋ยวมึงยกง่ายตองเออ แต่จึงมึงอายุเท่าใด18ให้ไรก็ น้องเจ้าอายุกี่ปีก็ว่าที่บอก จึงมึง18น้องไอ้ปันผู้เราแกไล่น้องแกว่าไล่ปีอยู่แล้ว มึงอายุมึงกันเป็นน้องเอออายุ18เนาะถึงปีเจ้ามึง เป็นปีอายุที่บอก น้ำปั้นผู้เรา แกไล่ปีออกนอไล่น้องออกนอแล้วไล่ปียังเป็นเบ้งอยู่ มันปัดผู้ไอ้ก้อย ไม่พลูนี่แล้วไอ้น้องมึงอายุปีมึงอายุที่บอกมึงอายุที่8ก็มึงเป็นน้องแล้วปัดผู้ได้แกว่าปี ของปีเจ้าว่ากูว่าตายแต่เด็กที่บอกปีอ๋อ ตายแต่เด็กที่บอกปีเออเห็นว่ามึงยกไอ้ทองแล้วพอว่าทำไมแกเอาว่าแกพาไปเผา อ๋อ พี่เจ้ามึงจะยกให้กูกันแล้วตายแล้วอ่ะเหนื่อยก้อยอ๋อโลกเอา แม่งยกให้กูกันแล้วตายแล้วกันแล้ว ไอ้ทองหุ่นมันได้กับพี่อยู่จริง พอละได้แค่พอละกูตบ เรามาทำความรู้จักให้คนรู้จักเรามากกว่านี้นะคะพี่ไข่ ครับ น้องนี่สาลีค่ะ ใช่ผมนี่ขวัญชัย เรามั่นหมายกับสาลีมาเป็นเวลา2 ปีกว่าแล้ว แต่ยังไม่ได้แต่งงาน แม่ของสาลีเรียกค่าสินสอด เป็นเงินแค่20,000 บาทเท่านั้น แต่ผมก็ไม่มีปัญญา และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ในหมู่บ้านจอมทองของเรา ได้รับความเดือดร้อนจากท่านขุนพลปอพิทักษ์ ท่านขุนพลปอพิทักษ์นำทหารเข้ามาปล้นฆ่าชาวบ้าน ไม่เว้นแต่วันละวัน ลูกใครเมียใครที่เขาพอใจเขาฉุดไปข่มขืน ผมเองก็ต้องลุกขึ้นมาเป็นแกนนำของ คนในบ้าน คนในหมู่บ้าน เพื่อที่จะต่อต้านกับปฏิการของท่านขุนพลปอพิทักษ์ อาจารย์ขุนพลปอพิทักษ์กันเขาจริง วันวันมาปล้นได้ชาวบ้านทำใจชาวบ้านโยปันปลื้อ มีกินไม่มีกินไม่รู้ในตรงสภาวะเศรษฐกิจปนี้แต่ทหารก็ยังมาปล้นทุกวัน วันนี้ก็ให้มันมาเหล่าดีกว่าป้าถ้ากูไม่แต่งไอ้ตึงกันเลยจะแม่ยาเหยียกูไหวทอง พ่อละ ดอนแม่เจ้าคนน้อยเวลาปนี้กูเห็นแม่ไก่ลูกอ่อนหยิกเล่นกับยบว่างกอกรวย ดูได้แล้วว่าแกไล่วันแล้วนานแล้วต้องจำที่ปีแล้ว ไอ้ต้องแม่ไก่ลูกอ่อนหยิกเล่นยบเลยว่างกอกรวย แล้วมันกลัวได้กับแม่ไก่ลูกอ่อน โอ้แล้วว่างั้นวัดนกล่ะ ว่าแต่กูไปยบมันในกอกรวยว่างั้นวัดนกมึงเข้าใจไหมสัตว์มีปีกันมีปัญหาตั้งเวรแล้ว แต่จะไก่นี่กลัวร้อยมาก้นโผมาโลกเจ็ดตัว หันตากูปรับมาถึงมันจอกูเปรียบกันแล้วไม่ตายโห้งกู ก็รอมต้องป้องกันไว้ก่อนนะ โอ้เล่จะเปิดเอาหน้ากากไปร่วมมูกไปปิดมูกปิดปากไอ้เปรตนี่รัดฟัด ไอ้เตรัดฟัดนี่ปายัน ไอ้ร้อยก็ปายัน ไอ้ต้องรัดปัดปายันมาด้วยก้อย เพื่อนก็ป้าปนากากมาปิดมุกปิดปากไอ้ต้องป้ารัดปัดมาป้ายัน โอ้ป้ายัน มาท้องได้มาแต่น้อย กูได้มาแต่ อดีเกเจิมดู ก้อยนะว่าดีเกเจิมดีเกป้าร้อยได้ดีเกเจิม ลิเกเจิมหลายเดือนแล้วมาตา ก็ได้ทำปายันแล้วตีหนึ่งสักทิศอันนั้นรบอันมึงเชื่อไหมงานรบก่อนเนี่ยกูมาเล่นนั่งที่คนทำให้โผล่ปายันลิเกเจิมไม่กว่าพระคนหนดก้าวต่างงาน มันปัดดูเด็กคนแนวก้าวว่าตาแกงร้อนแล้วไม่ใจรองมือปลงกับไร ได้ผ้ายันลิเกเจิม เอามารองงูตาปลง คนได้กินข้าว ศักดิ์สิทธิ์เตือนนะท่านนะ เดี๋ยวร้อยใต้เพิ่นก็เล่นลิเก กล้องลิเกอื่น ก็พายายีลงเรือ แต่กล้องลิเกเจิมไม่ได้พาลิเกยายีลงเรือนะ พาไม่ได้พายายีลงเรือแล้วพายายีไปปัดเรือว่าพายายีขึ้นรถวังซาเล้ง มึงยอมไม้นุกกี่ใต้ไปจองไอ้ไปสั่งจองไอ้เด็ดบุกไป พอตอนได้พายายีลงเรือเพิ่นก็ว่าโหลาเคยลาเสียตะนองลาเคยลาเสียตะนองบังตองแล้วก็มาลาป้าไป น้อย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  น้อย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  อีจีลาแล้วไอ้บังลาลาว อีจีลาแล้วไอ้บังลาลาวมาลานั่งนกเปล่าแล้วที่มันพูดตอนใจ เอ้ยลาลาเสีย ซาเล้งวิ่งลัดแล้วตัดจองไอ้เด็ด วะ ซาเล้งวิ่งลัดตัดจองไอ้เด็ดแล้วโบเราตั้งแม่ได้รวมกันอย่าพอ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  พอ กูรู้อยู่ไอ้เป็ดนี้ ไฟออกไอ้ไร นุ้ยตาดิเกเจิม ดิเกเจิมมันเรียกเก็บเป็นไอ้ร้อยว่าเป็นบังทะเยศ บังไอ้เยศนั่นคนใจไหนเล่นประจันจุลา นกตาย กูได้เลยดิเกเจิมสักทีแล้วนก ร้อยพอที่ของเขามาต้านจริง ทีนี้ถ้าสมมติว่าวันนี้กว่าป้าไอ้ทหารมาแล้วตายแน่นอนมึงเจอกู แต่ตอนนี้มึงเลยนะตอนนี้บ้านเรามีปัญหาหลายจริงหนึ่งคุณพลพอปิตักนำทหารมาปล้นชาวบ้านไม่เว้นแต่ละวันร้อง โรคไอ้ได้แล้วก้อยๆว้าหัวควิด โรคไอ้ไรก็หัวควิด19น้อยหัวควิด19เพื่อวัก โควิด19ไม่ใช่หัวควิด แล้วก็โคกับหัวไม่ใช่ตัวเดียวกัน ฮันแล้วโควิด หัวควิด แต่ก่อนมันเป็นโรคนู้ ตอนเกิดขึ้นที่ต่างประเทศมันเป็นโรคนู้เป็นโรครอย เป็นโรคโคโรนา ซึ่งหลังจากที่โตโยต้าตกหยุดก็เปลี่ยนพอมาเมืองไทยเป็นโควิด19 เพราะไอ้นวลมันมาจากรถโตโยต้า มึงรู้เพื่อมาจากรถโตโยต้าโตโยต้าโคโรนา ถึงวังนี้โตโยต้าโคโรนาถูกหยุดหมดแล้ว พอถูกหยุดหมดแล้วพอมาถึงเมืองไทยมันกลายเป็นโควิด-19โอ้นั่นเรา มึงไม่ได้ไอ้แก้วนี่ไม่เคยควังก้าวท่านเลยมึงเล่นในโลกโซเชียลมีเดียมึงเห็นไหมในตัวรับก็ต้องสัญญาณกันทุกวันเข้าไปเล่นใน Google ก็จะเขียนบอกไปคน นี่ต่างวัดก็เมื่อนั้นก็ประกาศอยู่ เจ้าคณะภาคก็ประกาศมาเลย ว่าทุกวัดต่อไปนี้หัดงดการจัดงานต่างๆประเพณีต่างๆงดเม็ด ก็ไอ้เตะตายคนก็ให้เหลือนการตายกันไปก่อน มึงเห็นไหม เพราะปลาก็ไม่อั้นไปดังทวดอยู่ ตอนกลัวโควิด-19 นักแรงกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำยังไงกันนะครับก็แล้วแต่ว่าจะทำไง แต่พี่สงสารกับสาลี พี่มั่นหมายกับสาลีเป็นเวลา2 ปีแล้ว แต่ยังไม่ได้แต่งงานกับสาลีฉันกลัวว่าต่อไปรักคงจะเป็นหมัน ไม่หรอกค่ะ สาลีจะรอคอยพี่ขวัญชัยคนเดียวเท่านั้น ผู้ชายอื่นหมื่นแสนสาลีจะไม่มองนะ นอกจากพี่ขวัญชัยคนเดียวเท่านั้น สาลีเป็นคน รักเดียวใจเดียวครับพี่ หวัดดีหลานชายหวัดดี หลานสาว อ้าวใครมา หวัดดีครับคุณลุง หวัดดีครับคุณลุง อ๋อหวัดดีกับลุงอ้าว <laughs> แล่อยู่นะนึกว่าเคยแม่เจ้าเลย ไปดีล่ะ เอ้ยไม่ได้พบกันเสียนาน โอ้ยแล่ตั้งนานนึกว่าใคร แล้วใครล่ะไม่รู้อ้าว อันนกที่นึก โอ้ยกูว่ามันรู้จัก ก็ทอมไปล่ะไม่มีเราไม่กินกระท่อม เบียร์20ไม่มีเราไม่ได้พกตังมา สูบยามวน ผมไม่ได้สูบบุหรี่อันตาปนันกำไข่จีเฮ้ย ให้ก็ซอยก่อนไปแล้วใหญ่เปลือกมันเลย ให้ได้ลบมาจากชิง ข้อนู้นก็ไม่ได้ข้อนี้ก็ไม่ได้กำไข่เฉยเลย ไม่ทราบว่าคุณลุงนี่ชื่ออะไร เลยครับลุงนี่เรียกง่ายๆว่าลุงรามกันแล้วกัน ลุงรามนี่เดินทางมาจากนครทักษิณ ลุงมาตามหาลูกชายและลูกสาว ลูกชายของลุงชื่อว่าเวชยันต์ลูกสาวชื่อว่านันทิรา ก็หายมาจากบ้านเป็นเวลา2 เดือนกว่าแล้ว ทีนี้ลุงสืบพยายามสืบหาแล้วลุงไม่พบ มาเจอพ่อหนุ่มก็ดีแล้ว ลุงจะว่าจ้างพ่อหนุ่ม เงินสัก40,000 บาท ฮะ ไอ้ตามหาลูกชายคือเวชยันต์และลูกสาวคือนันทิราให้ลุงที แต่ตอนนี้ผมไปไม่ได้หรอกครับลุง มันเป็นเหตุผลอะไรที่ไปไม่ได้เพราะบ้านเมืองเรากำลังเดือดร้อนครับลุง ในหมู่บ้านจอมทองของเรากำลังเดือดร้อน เดือดร้อนเรื่องอะไรไหนบอกลุงดิ ท่านขุนพลปอพิทักษ์ ท่านขุนพลปอพิทักษ์นำทหารมาปล้นฆ่าชาวบ้านไม่เว้นแต่ละวัน ผมก็เองก็ต้องลุกขึ้นมาเป็นแกนนำของคนในบ้าน เพื่อต่อต้าน ขุนพลปอพิทักษ์ท่านขุนพลปอพิทักษ์นั่นเหรอนำทหารมาปล้นฆ่าชาวบ้าน ใช่ลุง แล้วทำไมลุงแล้วทำไมไม่ร้องเรียนไปยังเองนครทักษิณกับกษัตริย์รามนรินทร์ล่ะ ก็บอกว่าเป็น คำสั่งของกษัตริย์รามนรินทร์อย่างนั้นเหรอ ใช่ครับ เอ๊ะมันยังไงกันแน่ เรื่องนี้มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง ก็ตอนที่เราบุกป่ามาเราเจอศพของขุนพลปอพิทักษ์นอนเป็นหึงอยู่ในป่า มันมีอะไรอยู่แน่นอนเบื้องหน้าเบื้องหลังมันมีอะไรเป็นเงื่อนงำอย่างแน่นอนเอาเถอะเราจะสืบให้รู้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ เอาละลูกเอาละพ่อหนุ่ม นายขวัญชัย ถ้าขวัญชัยรับปากกับลุงว่าจะตามหาลูกชายและลูกสาวของลุงให้พบ ลุงยินดีที่จะจัดการเรื่องนี้ให้ นะ ลุงจะจัดการยังไงนะเอาเถอะท่านขุนพลปอพิทักษ์ลุง พอจะรู้จัก นะ ลุงจะจัดการเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องของขุนพลปอพิทักษ์ ให้เรียบร้อย ให้หมู่บ้านของเธอได้มีความสงบสุขกันอยู่เช่นเดิม เฮ้ผมว่าเราไปใต้แก้นะครับ อย่าพลำเลยกับโบทหารนั้น เพราะโบทหารมาแต่ละทีมันใช้คอคอมแบทมันชัดล้าเนียนนะ เอาเถอะลุงไม่กลัวหรอก กลัวนะเป็นไรจากสิ่งเนี่ยก็ลุงนี้มันไม่ใช่ธรรมดามึงแลดีนะ มึงกูดว่าต้องเป็นไรจากสิ่งเอาตา มึงว่าพนันไม่ตรงกูก็เหมือนนึกมันมึงกลัวมันต้องเป็นไรจากสิ่งมึงว่าเป็นอะไรไม่ความดันกับเบาหวานอ่ะ แม่ม กูไม่ถึงไม่ใช่ความดันไม่ใช่เบาหวานแต่กูไม่ถึงว่าลุงนี่ต้องเป็นอะไรสักสิ่งมึงเกือกูดาแมนแกไม่โทษท่านยาปนนั้นไหม ถ้าลุง รับปากผมเช่นนี้ผมจะดีที่จะตามหาลูกชายคือเวชยันต์และลูกสาวคือนันทิราของลุงให้ แล้วผู้หญิงคนหลังนั้นหนูสาลีหนูสาลีนี่เป็นคู่มั่นผมต้องหมายกันมาเวลา2 ปีแล้ว แม่ของสาลีเรียกสินสอดผมแค่20,000แต่ผมไม่มีเงินแต่งงาน ผมอยากจะหางานทำจะมาเจอกับเหตุการณ์ท่านขุนพลพอพิทักษ์เสียก่อน เอาเถอะ แล้วลุงจะจัดการให้เอารางวัลให้เธอแต่งงานกันอีกนะ ครับลุง งั้นผมยินดีที่จะสืบลูกชายและลูกสาวของลุงเอง ว่าแต่ ลุงจะพักอยู่บ้านไกลดีล่ะในระหว่างที่เธอกำลังไปสืบหาลูกสาวและลูกชายลูกสาวลูกชายของลุง ลุงพักอยู่บ้านผมก็ได้ ลุงไม่อยากรบกวน ลุงพักอยู่บ้านหนูก็ได้ลุงไม่อยากรบกวนบ้านคนหลังล่ะบ้านผมไม่ใช่มีครับผมมาถ้าอยู่วัดครับ อยู่วัดเหรอ วัดไหนสายเนื้อครับ บ้านคนหลังอ่ะผมอยู่อย่างเดียวกายก้อยครับ เราในนามกูจิตวัดแล้ว พี่น้องกับทักษิณมาจากชินอุชินวัดแต่พวกเรานี่ชินวัดเฉยๆครับ มันหมายถึงโรเองเม็ดเนี่ยได้อยู่ตรงไหนในวัดนั้น มันชินแล้วครับ แล้วบ้านคนหลังโน้นล่ะบ้านเพราะมันไปพักไม่ได้ครับเพราะว่ามันว่างนี้ มันมีปัญหาอยู่หลายสิ่งครับ ผมไม่มีบ้านมีแต่รีสอร์ท โอ้มีรีสอร์ทเหรอครับรีสอร์ทน้อยเมืองลาว กูเล็กเบอร์ไปนี่ ไอ้เร่ไอ้โอมสเตคงราดู ไอ้กวนนกเต็นดู กูไปลงหุ้นไว้กับดีเจกอง ก้อยก็ว่าดีเจกอง กูไปลงหุ้นไว้แต่กวนนกเต็นนู่นสร้างรีสอร์ทมา คนไปพักกันก็ลุย ถ้างั้นลุงพักอยู่บ้านพอ หลานชายก็ได้ บ้านอยู่ไหนล่ะ ลุงเดินตรงไปข้างหน้าเลยครับลุงไปเดินตรงไปข้างหน้า ตรงไปเหรอครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาอีกนึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายอ๋อกลับหลังหันกลับหลังหันซึ่งเดินเดินเดินตรงเดินตรงไปเดินตรงไปเลยต่างกันแล้วต่างกันแล้ว ต่างกันแล้วไปต่างกันแล้ว หันแล้วตรงไปเลยตรงไปเลยเอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาแต่ตรงซับเลี้ยวขวาแต่ตรงก็ตั้งซับไปนึงไอ้จากนั้นไปเบนครับกูแน่ไปเบนนะเนี่ย เข็มเปรตใจก้อยกันนี่ สาลี วันนี้พี่เองจะต้องจากเธอไปแล้ว พี่จะไปสืบหาลูกชายของลุงราม และลูกสาวของลุงรามให้พบและจะเอาเงินรางวัลนั้นมาแต่งงานกับสาลี รอพี่หน่อยนะสาลี จะพี่ขวัญชัย สาลีจะรอพี่แต่คนเดียวเท่านั้น นะคะ พี่รักเธอมากที่สุดเลย ผู้หญิงใดในโลกนี้ไม่มีใครที่จะให้แสงสว่างเหมือนอย่างเธอเธอคือดวงประทีปจะเป็นแสงสว่างให้กับพี่ พี่จะรักเธอแต่คนเดียวเท่านั้น รอพี่อีกหน่อยนะสาลี เจ้าค่ะ ขั้นบัดนี้พี่ต้องลาเธอแล้ว พี่ไข่ พี่แก้วพี่ทอง มีเงินติดตัวกันบ้างไหม ผมไม่สักแพงเลยครับ พี่แก้วล่ะผมว่าไม่สักบาทหนึ่งครับ พี่ทองผมว่าไม่สักแพงหนึ่ง บาทเนี่ยจะนั่นแหละครับเบียร์นี้ แล้วเราจะไปยังไงกันดีล่ะครับ ฮะ ไม่ต้องจ่ายเบี้ยนี่ครับเราปล่อยกันเรื่อยๆปะเนี้ย ไม่ต้องจ่ายเบี้ยไม่ต้องจ่ายไรเราเดินไปเจอผ้ากันเลยนี่ยังเปิดลาดเปิดใจตรงไหนเราก็เก่าแต่ตอนนี้ลาดเปิดใจเขาปิดมาแล้วเลยก็กลัวโควิด-19กัน ยังเหลือแต่แม่ค้าไม้โบเธอ มึงเห็นไม้บ่ดังมาตั้งแต่วันเย็นแต่ตี 3นดังเวเก็บของแล้ว เพราะไม่ดีค่ายค่อย คนมาอ่านก็มาถึงก็ยืนร้องไห้ก็กลับเป็น โอ้บนนั้นลาว พี่ลาก่อนนะ คนดี เจ้าพี่ขอให้พี่โชคดีจ้ะนะคะสาลีจะตั้งตาคอยวันพี่กลับมาแล้วเราจะได้แต่งงานกันความรักของเราจะได้สมหวังเสียที จ้าสาลี